สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกเนาะช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ไม่ได้มีทุกๆงวดนะครับมีเฉพาะบางงวดเนาะที่เลขมันคล้ายๆกันสูตรเลขเหมือนสูตรเลขคล้ายกันเนาะเผื่อจะใช้ได้เหมือนกับในหวยไทยนะครับที่มันจะออกเลขคล้ายๆกันแล้วมันก็มักจะออกเหมือนกันนะครับเนาะซึ่งในล่าสุดนะครับล่าสุด เลขนะครับเลขที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่ใน3 8 2 1นะครับ01เนาะ ผมก็เลยลองย้อนไปดูนะครับในงวดก่อนๆหน้านี้ที่มันมีงวดไหนไหมนะครับที่ออก1ในหลักร้อยแล้วก็มาออกในหลักหน่วยอีกก็มีนะครับเนาะก็มีเนาะซึ่งเรามาดูกันนะครับเผื่อมันจะนะครับเผื่อมันจะปังเผื่อมันจะเฮงเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็ลองไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในสูตรนะครับตำราฝันด้วยเนาะก็ เราจะเอางวดก่อนหน้ามาด้วยเนาะนะครับงวดที่แล้วเนาะงวดก่อนหน้าก็จะเป็น8 7 6 1 9 9เนาะ นะครับก็จะมีนะครับในงวดวันที่4เนาะ4 เมษายนนี่ ออกนะครับก็จะเป็น2 8 8 1 3 1นั่นแหละนะครับเนาะก็มี1 1เหมือนกันนะครับเอางวดก่อนหน้าอีกนะครับ0 2 6 5แล้วก็6 1เนาะ ก็งวดถัดมาผลที่ออกก็จะเป็นในที่3 1 2 4นั่นแหละนะครับเนาะก็จะมีอีกนะครับมีอีกก็จะ เป็นนะครับในปีนี้แหละนะครับ ก็จะเป็น0 3 9 1 6 1นะครับงวดก่อนก็เป็น2 8 5 4 7 0เนาะพอมาในงวดนะครับถัดมาก็ออก0 6 0 4นะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับก็มีในนะครับปีที่แล้วเนาะปี63นะครับปี63ก็ออกเหมือนกันเนาะก็จะเป็นช่วงนั้นยังเป็น4ตัวอยู่เนาะนะครับก็เป็นเนี่ย151เนาะนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นยังเป็น4ตัวอยู่ แล้วก็จะเป็นงวดก่อน9941งวดถัดมาออก9619นะครับ นี่แหละที่มันออกเหมือนกันนะครับเหมือนกันยังไงก็คือมันเป็น1เหมือนกันเนาะ1ตรงเนี้ย1แล้วก็1แล้วก็1 1แล้วก็1 1แล้วก็1นะครับ ช่วงนี้ยังออก4ตัวอยู่นะครับหลังๆมาก็มาออก6ตัวนะครับ ซึ่งเลขมันออกแบบนี้แล้วนะครับจะดูยังไงจะไปยังไงต่อนะครับยังไงก็ขอคนละไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับซึ่งถ้าดูแบบนี้แล้วนะครับ ตัวเด่นตัวนี้นะครับ มักจะมานะครับ แทบทุกงวดเลยเนาะนะครับก็คือตัวนี้เนี่ย1ตัวนี้จะมาอีกเนี่ย หน่วยบนตรงนี้เนี่ยหน่วยมาเนี่ย เนี่ยหน่วยเหมือนกันเนี่ย เนี่ย0ก็มาเนี่ย ว่าเนี่ย1เนี่ย ก็มาเนี่ย นี่นะครับหรือว่าจะเป็น0กับ1มาอีกเนี่ยถ้า1 0 1ก็น่าสนใจอยู่นะครับงวดล่าสุดก็ต้องเป็นนี่ เอา9ตัวนี้มาเป็นตัวเด่น นะครับก็หวังว่ามันจะมาแบบนี้นะครับเนาะไม่ต้องคูณไม่ต้องบวกอะไรกันเลยดูแค่นี้นะครับก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็ใน ตัวเด่นนะครับตัวเด่นอีกตัวหนึ่งเนี่ย เราก็จะมาบวกกันตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมาเป็นตัวเด่นตัวข้างล่างบวกกันยังไงนะครับก็เอาหลักหน่วยตัวนี้แหละ ของว่าเนี่ย1บวกกับ5แล้วก็6เนาะเนี่ย5บวกกับ6ได้11เนาะมาบวกกับ1ก็จะเป็น2เนี่ย ก็จะมา2ในตัวนี้ นะก็จะได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับเด่นตัวเดียวเนาะตัวนี้อีกงวดนี้1บวกกับ5กับ4นะครับ ก็5กับ4บวกกันก็เป็น9เนาะ9มาบวกกับ1ก็จะได้0นี่ ก็มา0นี่ รู้สึกว่าจะชนกันกับตัวนี้ด้วยเนาะ แล้วก็มาในงวดนี้นะครับก็1บวกกันกับ9ก็เป็น10เนาะบวกกันกับ9อีกก็จะได้9นี่ถ้ามาจับกับตรงนี้นี่ ก็ได้9 1ก็ได้คู่เนาะ ก็แสดงว่าในงวดล่าสุดนี่ก็ต้องเป็น1บวกกันกับ6ก็จะเป็น7บวกกันกับ1อีกก็จะได้8ก็จะได้เด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ8นะครับ นั่นแหละเนาะ ก็ได้ตัวเด่นแล้วนะครับ ได้ตัวเด่นแล้วก็เดี๋ยวลองนะครับมา จับนะครับเดี๋ยวลองมาจับคู่กันเลยนะครับเนาะ เราก็ได้ตัวเด่นแล้วนะครับนี่แหละ9กับ8นะครับก็ลองดูนะครับตัวที่จะมาจับนี่นะครับถ้าดูเอาแบบไม่ต้อง คำนวณอะไรเยอะนะครับนี่นะครับ เอางวดก่อนหน้านะครับ นี่3กับ1นี่เห็นไหมครับ เพิ่มแต้มไปนะครับ3กับ4เนี่ย3 4นี่ก็ยังมา4ตรงนี้นี่3 4นี่เรามาดูในงวดนี้นี่มี0แล้วเนาะเนี่ย ก็เป็น6เนี่ย6เนี่ย6ก็มาตรงนี้ลองดูในงวดนี้เนาะ9มาแล้วเนาะเนี่ยก็ได้1ตัวนี้นี่ก็มา ก็หรือว่าในงวดล่าสุดนี่เนี่ยตรงเนี้ย หรือว่าจะเป็นนะครับในที่9 0 8 0 9 1เนาะเพิ่มแต้มไปแล้วเอามาตรงนี้ ลองเพิ่มไป9 91 81 92 82เนี่ย นะครับ ก็น่าสนใจ แล้วก็หรือจะเป็นตัวนี้ 98 98 นะครับซึ่งตัวนี้ก็มีมาตัวเด่นเหมือนกันนะครับเนี่ยโดยที่นำ หลักพันงวดก่อนหน้านี้2งวดนี่มาบวกกันแล้วก็ลดแต้ม6บวกกับ8ก็จะเป็น4นี่เห็นไหมครับ4 3เนาะนี่ก็มา4นี่5บวกกับ9 4 3นี่ก็มา4เหมือนกัน9บวกกับ1นี่ก็เป็น0 0 9นี่มา9ก็งวดล่าสุด6บวกกับ2ก็จะเป็น8 8ก็มาชนตรงนี้8 7นี่ ก็หรือลองเอามาจับนะครับเป็น98 88 97 87นี่ หรืออาจจะมาในชุดนี้นะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเนาะสำหรับในสูตรแบบนี้ก็เป็นเลขที่เหมือนกันนะครับโดยที่1นะครับ1มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเลยนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับหรือมันจะออกเลขเดิมเนี่ยที่มันออก หรือจะเป็น3 1 2 4หรือเป็น0 6 0 4หรือเป็น9 6แล้วก็หรือจะเป็นใน1 4นะครับก็เป็นไปได้ทุกเลขเนาะเพราะว่ามีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับก็ลองนำไปดูลองนำไปเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อนะครับหวยลาวพัฒนาสำหรับนะครับในงวดที่จะถึงนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงเฮงปังปังกันเนาะนะครับท่านไหนไม่ดูในสูตรก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเลขตำรานะครับเนาะ เนี่ย นี่ตำรางวดที่แล้วก็เข้าเนาะ ดูมันมีชนกันไหมนะครับ92 92 90 91 8กับ7ไม่มี ก็ถ้าเปรียบเทียบกันกับในสูตรเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น90เนาะ91 92เนาะที่ชนกันนะครับ นั่นแหละนะครับถ้าว่า9มาแต่ตรงนี้มันไม่มี8เลยนะครับเนาะ นี่แหละสูตรตำราฝันงวดที่แล้วเข้าไปตรงๆ21นะครับ6งวดติดแล้วเนี่ยยังไงก็ขอให้เป็นงวดที่7งวดติดแล้วกันนะครับชนกันก็มี90 91 92นี่แหละครับ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเลขเหมือนหวยลาวเนาะเลขเหมือนหวยลาวก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ